ครับเก่ากลับเข้าสู่ช่วงเบรกที่สองครับอย่างที่ได้เกริ่นไว้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับผู้จัดการทีมสุรินทร์ เอฟ ซี นะครับตอนนี้เจ้าตัวอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนครับ
ครับผมชื่อ คุณพลกมุติลานะครับเป็นผู้จัดการทีมสโมสรสุรินทร์ เอฟ ซี
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่า เดี๋ยวเรายังไม่คุยเรื่องปัญหาดีกว่าเพราะว่าเรื่องปัญหานี่เป็นเรื่องรองไงเอาจริงๆเนี่ยผมอยากจะคุยกับพี่หนึ่งเลยว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้พี่หนึ่งทำอะไรมา
ก่อนหน้านี้ผม เป็นสมาชิกสภาเมืองพัทยา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ มีธุรกิจอยู่ที่เมืองพัทยา
ครับ
ครับ ทำหมู่บ้านจัดสรร
อืม
ชื่อจอมเทียน
ครับ
การ์เด้นโฮม
ครับ
นะฮะหาดจอมเทียน
หาดจอมเทียน
ครับ
ตรงนั้นนี่เป็นยังไงบ้างเล่ารายละเอียดทั้งหมดเลยครับว่าก่อนจะมาทำสุรินทร์ เอฟ ซี เนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ในส่วนที่ก่อนถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องกีฬาเนี่ย ผมก็จะทำ
อืม
ฟุตบอล
ครับ
ชายหาด
ฟุตบอลชายหาด
ทีมชาติไทย
อืม
นะครับแล้วก็มาเป็นฟุตบอลเล่
ครับ
นะครับที่ไปได้อันดับสี่ของโลก
ครับ
ที่ กรีซกรุงเอเธน
อืม
ครับ
ชุดฟุตบอลเล่ชุดนั้นนี่
สำอางสุวรรณศรีกับอนุสรณ์ศิลปี
อืม
นะฮะมีเฉลิมวุฒิเป็นเฮดโค้ช
ครับ
ครับ
ไปได้อันดับสี่มาถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ครับ ครับผม
แล้วทำไมถึงเข้ามาสู่วงการฟุตบอล
ฟุตบอลจริงทำมาตลอดอยู่ละ
ครับ
ถ้ามองเลยสุรินทร์กับผมผมเป็นคนสุรินทร์
อืม
นะครับบ้านเกิดอยู่สุรินทร์แต่สิ่งที่
ครับ
เล่นบอลให้สุรินทร์
ครับ
นะเล่นให้บอลให้สุรินทร์มาตลอดจนกระทั่งมาอยู่ที่พัทยา
ครับ
มาอยู่กับท่าน กำนันเปาะ
ครับ
สมชายขุนปลื้ม
อืม
นะครับได้มาเล่นการเมืองแต่สิ่งหนึ่งที่เราเรายังอยู่คือ ความเป็นนักกีฬา
ครับ
นะครับนะอยู่พัทยาใครจะรู้จักผมหมดนะทั้งพัทยาเนี่ยผมทำกีฬามาหมด
อืมอืม ครับ
ไม่ว่า เล่นกีฬาทุกประเภท
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นขี่ม้า
ครับ
โปโลก็ก็ก็เล่น
ครับ
นะครับอะไรที่เป็นกีฬาเราพยายามผลักดันให้เกิด เป็นภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาว่าท่องเที่ยวพัทยาเล่นกีฬาปราศจากยาเสพติด
ครับ
นะครับเพราะว่าในส่วนที่เราอยู่ตรงนั้นโดยตำแหน่งหน้าที่เราก็คือกรรมาธิการ
อืม
ของกีฬา
ครับ
ครับผม
แล้วถึงตรงนี้เนี่ยพอปัจจุบัน
ครับ
เข้ามารับงานสุรินทร์ เอฟ ซี
ครับผม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจของพี่หนึ่งก็ที่ทราบก็คือพี่เป็นคนสุรินทร์อยู่แล้วแต่ไปเติบเติบโตธุรกิจเติบโตที่พัทยา
ครับ ครับ
ทำไมถึงกลับไปที่สุรินทร์นะครับ
เอ่อ มันเป็นเหมือนกับเคยรับปากนะฮะคุณพ่อเสนอมูลศาสตร์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ว่า
ครับ อืม
ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสเนี่ยเราอยากกลับมาทำทีมฟุตบอลสุรินทร์
ครับ
แล้วบังเอิญช่วงนั้นน่ะก็มีการก่อตั้ง ให้จัดตั้ง จดทะเบียนเป็นบริษัทเพื่อที่จะมีฟุตบอลลีกอาชีพ
อืม ครับ
ลีกภูมิภาคเนี่ยฮะ
ครับผม
เราก็ไปจดทะเบียน
อืม
แล้วทางจังหวัดโดยท่านผอ.ท่องเที่ยวและกีฬาท่าน
ครับ
อดีตท่านผอ.ไพฑูรย์สิริบูรณ์ก็ ชวนมาว่ามาช่วยผลักดัน
ครับ
ทำให้เกิดฟุตบอลอาชีพ
อืม
ที่สุรินทร์
ครับ
นั่นคือจุดแรกเลยเราบอกเรายินดีมาอยู่แล้วเรารักแล้วก็เป็นช่วงที่มาทำธุรกิจที่
อืมอืม
วังน้ำเขียว
ครับ
นะครับทำรีสอร์ทก็เลยว่าเอามีเวลาก็เข้ามาทำ
อืม
แล้วเราก็อยากให้น้องๆอ่ะเราพยายามบอกเด็กตลอดว่า เราเป็นเด็กที่ กีฬาพาไปจริงๆนะฮะจากเด็กสุรินทร์เนี่ย
อืม
ไม่รู้จักอะไรเลยวันหนึ่งเราไปอยู่เมืองพัทยาไปเลือกตั้งได้ไปมีอะไร
ครับ
นี่ก็เรามาเพราะกีฬา
อืม
นั้นเราอยากไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ
ครับ
ครับ
พอเข้ามาทำงานเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจทำผู้จัดการทีม หรือว่ามันมีประสบการณ์อยู่แล้วอะไรพวกนี้
จริงๆการการการจัดการเนี่ยการคำว่าผู้จัดการทีมของเมืองไทย
ครับ
ก็คือคนหาเงิน
อืม
แต่ผมมองว่าถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมสุรินทร์เนี่ย เรามีความรู้ด้านฟุตบอลด้วย
ครับ
นะครับเราก็น่าจะจะมาช่วยกันทำ ฉะนั้นในในปีแรกเนี่ยถ้าผมไปทำเนี่ย ผมก็ จะไปในเรื่องของของเงินก่อน
อืม
นะครับเงิน
ครับ
หาเงินมาทำ
ครับ
ครับผมเพราะปีแรกนี่ไม่มีใครมันยังไม่บูม
อืม
นะครับยังไม่บูมตอนนั้นบุรีรัมย์ยังยังท่านเนวินก็ยังไม่เข้าเข้ามาทำ
ครับ
ดังนั้นพอแมตช์สุดท้ายปีแรกนี่เราชนะบุรีรัมย์
อืม
นะครับแต่บุรีรัมย์นี่โตเร็วมากหลังจากที่ที่ที่คุณเนวินเขาเข้าเข้าเข้ามาทำแต่ว่าถ้าเรามองถึงว่าในปีแรกเนี่ย
ครับ
ฟุตบอลที่มันโตขึ้นมาได้สุรินทร์แฟนบอลเยอะมากตรงนี้ต่างหากทำให้เรามีกำลังใจ
อืม มีกำลังใจ
สุรินทร์เยอะมาตั้งแต่ผมเด็กๆอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะยังเก็บค่าผ่านประตูโตโยต้าครับนี่ได้ถึงได้เกือบล้าน
อืม
นะฮะ ตอนโตโยต้าครับเนี่ยสนามแทบแตกเลย
ครับ
แล้วสุรินทร์เป็นอย่างนี้
อืม
ครับผม
ทำปีแรกพอใจไหมพี่สุรินทร์ปีต่อปีแรกที่เริ่มจากการปูพื้นฐานของศึก
ครับ
เอ เอส League เริ่มตั้งแต่ปีแรกเนี่ย พอใจไหมผลงาน
ผมพอใจทุกปีนะ
อืม
ปีแรกก็พอใจแต่เราคิดว่าเอ๊ะทำไงมันจะดีกว่านี้
ครับ ครับ
ทำไงภาพของของทีมมันจะมีการพัฒนาไปสู่ความความเป็น มืออาชีพมากขึ้น
อืม
ถ้าถ้าเรามาดูภาพเก่าๆเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นนักเตะสุรินทร์ เอฟ ซี นี่ใส่รองเท้าแตะบางทีชุดซ้อมยังไม่มี
อืมอืม
ยังคะสีกันแบบ ทั่วไปเลย
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามาดูวิวัฒนาการจากรูปภาพเนี่ย
ครับ
เราภูมิใจนะ
อืม
จากปีแรกเป็นอย่างนี้ปีที่สองปีที่สาม
ครับ
มาปีนี้ผมว่าผมภูมิใจ
ภูมิใจในพัฒนาการของสุรินทร์เอฟซีครับ
ครับ ของ ครับ
ถามหน่อยอันนี้ผมอยากสงสัยมากพี่จัดเวลายังไงในการเข้ามาทำทีมเพราะว่าหนึ่งต้องทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
ครับ
ตรงนี้พี่จัดเวลายังไง
เอ่อผมจริงๆแล้วผมใครทำงานกับผมเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการจัดเตรียมทีมกับฝึกซ้อมมีโค้ชเลยโค้ชรับผิดชอบเลย
ครับ อืม
ผมไม่เคยไปยุ่ง ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับโค้ชเลยยิ่งปีแรกเนี่ยผมไปสุรินทร์ผมไม่รู้จักเด็กสุรินทร์แม้แต่คนเดียว
อืม ครับ
ฉะนั้นก็ให้อาจารย์จงจิต
อืม
ผมกับอาจารย์จงจิตเป็นพี่น้องเล่นฟุตบอลมาด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็โตมาผมไปต่างประเทศก็พาท่านไป
อืม
ไปที่เยอรมัน
ครับ
นะฮะแล้วท่านเป็นคนที่ทุ่มเทฉะนั้นเวลามาทำก็ให้ท่านทำเต็มที่เด็กอะไรท่านเป็นคนคัดเลือกอะไรแล้วตอนนั้นเด็กเยาวชนก็ดัง
อืม ครับ ดัง
ครับเด็กมีโอกาสหลายคน
อืม
นะครับมีโอกาสที่เรารู้เลยเด็กพวกนี้มีอนาคตแน่นอน
ครับ
ฉะนั้นใครทำงานผมผมผมสบายผมจะมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงบอลแข่ง
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมากมาย
ก็คือเรื่องวางนโยบายทั้งหมดเนี่ยเป็นของพี่อยากจะให้ทีมเป็นแบบนี้ก็คุยกับโค้ช
ครับ โค้ชเป็นคนจัดผู้เล่นเพราะโค้ชเนี่ยจะรู้จักผู้เล่นดีมากกว่าผมอ่าแต่ผมเป็นคนดูว่าทิศทางจะโตเป็นยังไง
อืม ครับ อืม
น่าจะเดินคือหาเงินนะพูดง่ายๆนะครับเป็นเป็นฝ่ายหาเงินมากกว่า
ครับ หาเงิน
กับอำนวยความสะดวกทีม
ครับครับ
ครับ
ถามเลยสองสามปีที่ทำมามีปีไหนประทับใจที่สุดประทับใจเอาแบบสุดๆเลยหรือว่าชอบมาก
อืมชอบมาก ปีที่สอง
ปีที่สอง
ครับ
ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเกิดวิกฤต
อืม
วิกฤตไปเช่นเด็ก
ครับ
ไปเล่นให้บุรีรัมย์หมดเลย
อืม
แล้วช่วงนั้นอาจารย์จงกิจก็ เงียบหายไป
ฮะ
เราก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ประคอง
ครับ อืม
ประคองในที่โดยเรียกสตาฟ
ครับ
สตาฟในกลุ่มสตาฟก็คือสตาฟของอาจารย์จงกิจเก่าเนี่ย
อืม
ชื่ออาจารย์กิติศักดิ์มีเจริญเข้ามาช่วยประคองเอาทำทีม
ครับ อืม
โอ้โหเนี่ยบอลแพ้ตลอด
ครับ
เกิดอะไรขึ้นจนบางคนบอกตอนนั้นทีมอาจารย์จงกิจอยู่อยู่อันดับหนึ่ง
อืมอืม
พอพออาจารย์จงกิจออกเนี่ย บอลมันแพ้
อืม
ช่วงเลขสองเนี่ยแพ้คนก็จะมองว่าเอ๊ะเพราะอาจารย์จงกิจออกหรือว่าเพราะนักฟุตบอลเยาวชนชุดนี้ออกไปอยู่บุรีรัมย์หรือเปล่า
ครับ อืม
ทำให้บอลแพ้แต่จริงๆไม่ใช่
ครับ
ถ้าจำได้ปีนั้นก็คือเลขสองทุกทีมเขาปรับทีมหมดเลย
อืม
แต่เราไม่มีงบประมาณ
ครับ
ในการปรับก็ใช้ผู้เล่นชุดเดิมซึ่งบางคนเจ็บด้วยอะไรด้วย
อืม
บางแมตช์เนี่ยเหลือสิบเอ็ดคน
โอ้โหเดี๋ยวที่คนนี่พูดไม่มีตุ่มรองไงพี่
นะ อ่ะไม่มี
อืม
แล้วเมื่อบางบางแมตช์เนี่ยมันมันจะมีปัญหาคือนักฟุตบอลเรายังไม่เข้าใจคำว่าอาชีพ
ครับ
บางคนอาทำงานอยู่องค์หน่วยงานบางทีไปเล่นให้หน่วยงาน
ครับ
อ่าไม่บางทีไม่ได้ไปติดงานติดอะไรเนี่ยปัญหามันมีฉะนั้น
อืม อืม
ทางฟุตบอลมีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
แต่แก้ให้เป็น
อืม
ยอมรับอันว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ยังมีความคิดเลยรู้งี้ใส่ชื่อโค้ชไปเลย
ครับ
โค้ชจะได้ทั้งสำรองได้
อืม
เป็นผู้เล่นได้ด้วย
ตอนนั้นตอนที่ใส่ชื่อโค้ชไปนี่โค้ชคนไหนครับ
ไม่อยากอยากใส่ตอนนั้นยังมีความแนวคิด
อ่าอ๋ออยากจะใส่อยากจะใส่อ๋อ
ยังมีมีแนวคิดว่าลุงนี้ใส่โค้ชแต่แต่สตาฟไปอย่างน้อยมันยังมีสำรองลงไปอ่าฮะ
ใส่โค้ชเลยก็ได้อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
นั้นผมผมผมมองตรงนี้เป็นเรื่องของของอ่าการแก้ปัญหา